ເຮລໂລ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສາວລາວເຮົາ ແລະກະພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເຮົາຄືເກົ່ານີ້ มื้อนี้สาวหล้าออกมาสวนเนาะทุกคนนี่ เพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาบ่ได้มาสวนมาหลายมื้อหลายวันแล้วเนาะ นี่สวนมันต้นก็สิเป็นสวนหญ้าเลยพี่น้องเบิ่ง ปาดหญ้าหลายอีหลีเนาะ มื้อนี้สาวหล้าสิมาซักข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สิมาซักข้าวไร่เนาะ มากับแม่สองคน แต่ว่าก่อนอื่นสาวหล้าสิพาทุกคนไปหาเห็ดปวกก่อน เพราะว่าอยู่สวนสาวหล้ามันสิมีเห็ดปวกเนาะ ปีกายปีซืนมันมีนะทุกคน ปีนี้สาวหล้าก็เลยว่าสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเห็ดปวกแถวแคมๆฮั้วก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวหล้าสิพาทุกคนไปนำกัน และสาวหล้าสิพาทุกคนไปซักข้าว ไป ป่าเห็ดปวกเนาะทุกคน ที่สาวหล้าสิมาหาเห็ดปวกแถวนี้เลย เพราะว่าตอนนั้นสาวหล้ามักหาแถวนี้มันมักมีเด้ สาวหล้าก็เลยว่าสิเลาะแคมฮั้วก่อนเนาะ ไปหาเห็ดปวกก่อนทุกคน น้ำอันนี้นะจะเป็นน้ำ โอ้ ของแท้มีเห็ดปวกพี่น้อง โอ้ เข้ามาปุ๊บเห็นเห็ดปวกปั๊บ ปั๊บ นี่จนบานแล้ว ป๊าด นี่ อู้ ยังมีตัวหลังออกนะ อุ้ย เห็ดปวกดอกใหญ่คักเลย ป๊าด สาวหล้าตอง อุ้ยยา เอ้า บ่คิดว่าสิมาพ้อแบบไวขนาดนี้เนาะ กำลังเข้ามาเลย มาพ้อกับเห็ดปวกเลย ดีใจมากเลย อุ้ย สิมาเอาเห็ดปวก ป๊าด ตีน อันนี้คือตีน ป๊า บ่คิดว่าสิมาเห็นเห็ดปวกเลย กระเดียระเมะเมน ปะเยงเอากะเกาะหันปะเลงเริ่มนี้เขา นี่ โอ้ ทุกคนตีนใหญ่แฮงแฮง ป๊าด คือสิหลายแหละ เบิ่งทรงนะ แต่ว่ามันน่าจะแบบยังอยู่ดินอีหยังประมาณนี้นะทุกคน ป๊าด เฮาบ่เคยแบบว่าสิมาพ้อตีนใหญ่ปานนี้นะ นี่เด้ ป๊าด ตีนใหญ่คัก ดอกใหญ่ๆเลย นี่ทุกคน นี่ทุกคนได้เห็ดปวกจ้า มันแก่แล้วเนาะ มันยังมีหมู่ได๋ทุกคน สาวหล้าคิดว่ามันสิมีหมู่อยู่เด้อนี่ <laughs> นี่เห็ดปวกโพนเนาะ แบบมันดอกใหญ่จนบานเลยพี่น้อง นี่ มันอาจจะมีอีกหลายดอกเลย แบบมันยังอยู่ในดินเนาะ ตามสาวหล้าคิดอะ บ่ได้มาสวนหลายมื้อเนาะ มื้อนี้สาวหล้าว่าสิมา ป๊าด ดีดาดีดา นี่มันอยู่ ยังอยู่เป็นแบบนี้เลย สาวหล้าสิหาก่อนพี่น้อง มันน่าจะมีอยู่เด้อ มันน่าจะมีหลาย มันแก่เบิดแล้วเนาะ จนบานเลยพี่น้อง เสียดายอีหลี นี่ ย่างมาคราวหนึ่งได้เห็ดปวก เพราะว่าปกติมันก็จะมักออกแถวนี้นะ สละก็เลยแบบจื่อๆบอนที่มันมักออกสิประมาณนี้ น่า ชาดา เห็ดปวกเซยแต่เสียดายมันแบบมันอยากเน่าแล้วเนาะ มันดนแล้ว เราก็เก็บเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเราบ่ได้กินเห็ดปวกมาดนว่าซั่น นี่บาด ดอกใหญ่อีหลีพี่น้องเสียดายเด้อันนี้มันสิเน่า เน่าก็เอาล้างเอา เอ้า โอ้โอ้โอ้ ทุกคนนี่ เห็ดปวกจ้า เยอะอยู่นะ ไง แต่ว่าเราสิแบบบ่ขุดบ่เงิงเพราะว่าเราสิมาหาอีกเรื่อยๆ อ้า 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 เสียดายเด้จนมันเป็นแบบนี้แหละ จนแบบมันสิเฒ่าแหละ อื้อหือโอ้เสียดาย ย้านมีคนมากับปานนั้นเราคอยเก็บเอา ย้านมีคนอื่นมา เขาสิมา เขาสิมาสิงเห็ดปวกของสลาสลาบ่ยอมเด้อ โอ้หนาวแหละ เสียดายเด้ มันจนหนาวเนาะ มันอยากบานนะจ๊ะ ตีนเยอะๆอันนั้นคือปวกใช่ไหม โอ้โห สะอ่อนคักเลย ดอกใหญ่ สิเต็มคุแล้ว แต่เราต้องเอาแบบตัวใดมันออก จากดินแล้วเราจึงเอาตัวใดมันยังบ่ทันออกเราก็ปะไว้เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อเราสิมาหาต่อ เดี๋ยวมันจะไม่ได้นะ ถ้าเราเอาเบิดเลยมันก็แบบ มันเราสิบ่ได้กินตัวมันบาน สละมานแล้วจ้า เห็ดปวกหลายเนาะ ตอนนั้นหันสละก็หาแถวนี้เลยพี่น้องได้บักหลายหนึ่ง เพราะว่าที่สวนสละมักมีเห็ดปวกนะสละก็เลยแบบ คิดไว้แล้วมันต้องแบบมีหั้นนะตอนสละย่างมาสละก็ คิดว่าเออต้องไปหาเห็ดปวกก่อนก่อนสละจะไปซักข้าวให้ เพราะว่าที่สวนเฮามีเห็ดปวก ม่วนขนาดเก็บผู้เดียวเว้าผู้เดียวเลยอยู่ตอนนี้นะทุกคน แม่ของเขาก็บ่ฮู้ไปไสเลยไปเลาะหาเห็ดปวกไปแถวเลาะทางไหน แต่ว่าเฮาพอเห็ดปวกเฮาก็บ่เอิ้นเพิ่นติ มันออกแบบนี้เฮาก็ เอาเลยเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาว่าซั่น นี่ ปวกจ้าทุกคน เราก็มาขุดเอาเอาดินถมตีนมัน เพื่อแบบมืออื่นมือมันสิปงไหม <laughs> มันสิปงไหมอยู่บ่ล่ะ นี่ สิได้เต็มนี่ทุกคนเราได้เห็ดปวกมาเราก็สิเอาออกจากคุเฮาเนาะเพราะว่าคุนี่เฮาสิอันนี้ เฮาสิไปใส่ข้าวแต่ว่าเฮาสิซักข้าวป้าดเสียดายมันเน่าเนาะทุกคนนี่ เลย ฉันจะไปสอบแล้วจ้า ทุกคนเราไปหาเห็ดปวกเราก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิมา ทำการทำสะอาดคุเฮาเฮาสิมา อ่าซักข้าวต่อ เอามือสลักก็สิมาเช็ดไม้เช็ดมือก่อนเพราะว่ามือเขาเปื้อนแฮงสลักสิมา นุ่งเครื่องใส่หมวกเนาะทุกคน
มาปลอมโตจ้า ปลอมโต มาใส่แถมต่อปากนอกหน้าสักประมาณนี้ทุกคนไปซักข้าวด้วยที่ในฝนตกคันฝนตกก็มันซักบ่ได้ แล้วปลอมโตของเราในวันนี้แต่เราไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะเราซักข้าวใส่ถุงมือบ่ได้ นี่ทุกคนสละสิมาซักข้าวที่เป็นข้าวไร่
ลำๆนี่เด้ทุกคน อันนี้จะเป็นเม็ดข้าวไฮเนาะทุกคนมันจะสีเม็ดใหญ่แบบนี้เด้อมันสิต่างจากข้าวนาเนาะ นี่สละสิพาทุกคนไปซักข้าวก่อนเฮาสิได้กินข้าวเฮาก็ต้องได้ซักได้เฮ็ดมันก่อนทุกคนนี้เม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลย พาทุกคนไปซักจะเป็นข้าวเจ้าเด้อทุกคนอีแม่เราซักบ่เป็นให้สละซักเออสิเป็นอยู่บ่บัดนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นสวนมันต้นหรือว่าสวนหญ้าเนาะทุกคน <laughs> มันโป่งแล้วแต่บ่ค่อยเห็นยอดมันปานใดเพราะว่ามันหญ้าหลาย พาทุกคนไปซักข้าวจ้า วิวคือสวยดีมากเลย
นี่เอดา
สิมาพาทุกคนไปซักข้าวไร่ เตรียมพร้อมแล้วบ่แม่ <laughs>
อันนี้ทุกคนวิธีซักข้าวไร่เด้อนี่เอาไม้มากินแบบนี้เนาะ แต่ไอ้แม่ก็ตามหลังเขามาเลย
เฮาซักข้าวแล้วเลยจ้าเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมากินข้าว โอ้ยเมื่อยขนาดเลยซักข้าวสองคนกับแม่มื้อนี้ <laughs> จะเบิ่งหญ้าเลยโอ้ย คือหญ้าเต็มแห้งทุกคนเฮาสิไหวบ่เสียหญ้าทุกคนหรือว่าเฮาสิซื้อยาฆ่าหญ้ามาฉีดเอา ฮกขนาดเลยเบิ่งไหม อันนี้จะเป็น สวนข้าวของแม่กับสลาเด้อแล้วก็ทางพุ่นก็จะเป็นสวนมันต้นเดี๋ยวสลาสิมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งตอนนี้เราก็ซักข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วจ้าเหืออะไรไข่ย่อยเลยเบิ่ง สภาพคือแบบไม่ไหวจ้าเดี๋ยวเราสิมาพักผ่อนกันก่อน เกิดพ่ออยู่ไส และนี่คือสวนมันต้นจ้าทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิ่งทางแดงนี่ มันต้นก็ปงแล้วเด้อทุกคนนี่มันมันปงแล้วเนาะมันปงทุกอ่าทุกกกนี่ แต่ว่าหญ้านี่โอ้โห หญ้านี่อันดับหนึ่งเลย number one นี่จะเบิ่งมันต้นมันปงแล้ว สวยเวอร์นี่มันปงเลยจ้าทุกคน นี่มันต้นเนาะ ปงแล้วปงแล้ว ถึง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  แต่ว่าหญ้าเนี่ย number one อีหลี <laughs> หญ้าโคตรหลายเลยพี่น้อง แต่มันของเฮากระปงแล้วเด้อมันของพวกแม่เนาะบ่แม่นมันของสลามันอันสลาบ่ได้ปลูกมันสลามีแต่มาซักข้าวจ้า วิววิวอยู่สวนสลากะงามเติบอยู่เด้